ชอบในเกมนี้นะคะเอาขอปุ๊บได้ปั๊บมาสวยๆลูก8ไป8 8ไหม8 8 8 8โอ้โห3เท่าไหร่เอ้ย1,225สวยงามค่ะคุณลูกค่ะ มาไปกันต่อยาวๆเกือบหลับนะคะเกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริงนะคะ เกือบหลับค่ะเกือบหลับ ไปกันต่อยาวๆมาเกมนี้อยู่ค่าย jili นะคะทุกคนนะ ใครที่อยากเล่นอยากตามนะคะลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์หรือว่า @tav9 นะคะ @tav9 มีแอดนำหน้าด้วยนะคะมาไปกันต่อยาวๆมา ปลาหมึก โอ้ยขอหน่อยค่ะ เอาสวยค่ะวงล้อโบนัสเรามาแล้วค่ะทุกคนมาเท่าไหร่คูณ480ค่ะทุกคน สวยเท่าไหร่2,400ทุกคน2,400โอ้โหสุดจัดค่ะสุดจัดเกมนี้บอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าเล่นอีกเกมหนึ่งเลยนะทุกคนนะบอกเลยเวลาแตกแตกโหดจริงๆนะทุกคนนะเวลามันแตกมันแตกโหดจริงๆนะลูกนะ มาเจ้านกฟีนิกซ์มา ขอนกฟีนิกซ์มาขอนกฟีนิกซ์มา ขอนกฟีนิกซ์มาขอนกฟีนิกซ์ขอนกฟีนิกซ์ขอนกฟีนิกซ์นี่ไงนี่ไงเลเซอร์ไปเอาเลเซอร์ไปช่วยเอาเลเซอร์ไปช่วยโอ้โหยังไม่ให้ยังไม่ให้อีกยังไม่ให้อีกหนังเหนียวนักหรอหนังเหนียวนักหรอมา สวยแบบนี้คือเราได้นะคะรีบจิ้มหน้าจอเลยค่ะจิ้ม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 เอาให้ได้160เอาให้ได้160 160 160 160 160มันจะบินโฉบ สวย บินโฉบหลายๆรอบหน่อยสิลูก มาขออีกรอบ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  ขออีกรอบมาลูกมา โอ้โห2รอบ1,135สวยๆค่ะ ให้มันได้แบบนี้ให้มันได้แบบนี้ ไปกันต่อไปกันต่อมา ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามแบบ Queen Divi ค่ะลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์นะคะ @tav9 ก็ได้นะคะมีแอดนำหน้าด้วยนะคะขอวงล้ออีกสักรอบได้ไหมขอวงล้ออีกสักรอบขอปุ๊บได้ปั๊บมาขอลงเลข8มาเลข8เลข8เลข8ข้างหน้าเลข8ข้างหน้าเลข8โอ้โหเลข3อีกแล้ว เท่าไหร่คะรอบนี้ 1,500 นะจ๊ะ สวยๆ มาค่ะลิงก์ปักหมุดใต้คอมเมนต์หรือว่า @tav9 เข้ามาได้เลยนะคะใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาขออีกสักหน่อยขออีกสักหน่อยมา เน้นนะเน้นตัวใหญ่ๆค่ะเล็กๆไม่ใหญ่ๆเราชอบสไตล์ควีนดิวีอยู่แล้วนะทุกคนนะมาค่ะเจ้าปลาปลากระเป้ามาขอปลาปลากระเป้ามา ปลาปลากระเป้าแตกค่ะ